สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ วันนี้ก็จะต้องมา เขาเรียกว่าอะไรเอ่ย มาปรับถุงใหม่นะคะสำหรับการปลูกพริกนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็คือที่บ้านไร่วังพยอมได้ทำ คลิปลงไว้ว่าคนที่มีที่น้อยนะคะ ก็จะปลูกพริกในถุงดำแบบนี้ได้นะคะ อันนี้ก็คือไม่ได้บำรุงแล้วนะคะ ก็คือปล่อยเลยนะคะ ตอนนี้เขาออกเม็ดมา แล้วก็ดินยุบจะหมดแล้วนะคะรากโผล่แบบนี้แล้วนะคะ ก็พอดีเลย มี FC ของบ้านไร่วังพยอมนะคะ บ้านอยู่ในตลาดนะคะ เขาบอกว่า อยากได้พริก อยากได้ต้นพริกนะคะ ที่มีเม็ดแล้วได้ไหม ก็เลยบอกว่าเดี๋ยวจัดให้ ก็เดี๋ยวจะเปลี่ยนดินใหม่ เปลี่ยนถุงให้เขาใหม่นะคะ แล้วก็บำรุงให้ดีสักหน่อยหนึ่ง แล้วก็เดี๋ยวเอาไปให้เขานะคะ นี่ค่ะ รากเขาก็ จะวนอยู่แค่ในถุงเท่านั้นเองนะคะ อันนี้เราก็ จะมาเปลี่ยน รากเขางอกแงกมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาเปลี่ยนลงถุงใหม่นะคะ ใส่ดินให้เยอะขึ้น ใส่ดินเพิ่มมากขึ้นนะคะ นี่ ก็อัดลงถุงไปแบบนี้ ใช้ถุงใหญ่ขึ้นสูงขึ้นนะคะ นี่ค่ะ ส่วนอันนี้ก็เป็นขี้วัวนะคะ ขี้วัวเก่า ขี้วัวที่อยู่ในคอกค้างปีเลยนะคะ แล้วก็ ไปขูดขูดนะคะ อันนี้ก็ไปซื้อเขามานะคะ จากฟาร์มโคนมใกล้บ้านนะคะ ก็ห่างจากบ้านไร่วังพยอมไปประมาณเกือบ2 กิโลนะคะ แล้วก็จะมาใส่นะคะ ใส่โรยโคนนะคะ แล้วก็ใส่ดินกลบลงไป แล้วเราก็รดน้ำ ดูแลเขาสักประมาณ15 วันนี้ก็ เขาก็จะงามแล้วนะคะ นี่ค่ะ ก็จะได้1กระถาง ตอนนี้ หลายๆคนก็จะหันมาปลูกผักกินเองนะคะ ผักที่ พืชที่ ต้องกินทุกวันนะคะ อย่างเช่นพริก กระเพราโหระพา แมงลัก ใบชะพลู ตะไคร้ มะกรูดนะคะ ก็เขาก็จะหามา ปลูกกินเองแล้วนะคะ เพราะว่าตอนนี้ที่ตลาดนะคะ ที่เขาสั่งบ้านไร่วังพยอมมานะคะ ที่ว่าให้เอาพริกไปนี่นะคะ เขาก็บอกว่าตอนนี้นะจ๊ะไม่ใช่ถูกอย่างที่เธอว่าแล้วนะ ตอนนี้แพงมากๆเขาบอกว่านี่เขาก็หิ้วถุงที่เขาไปซื้อมาจากตลาดนะคะ เขาบอกนี่ซื้อมาเมื่อเช้าก่อนเธอมา พริก ถุงนี้20 บาทนะจ๊ะ <coughs> ไม่ใช่10 บาท อารามที่ว่าบ้านไร่วังพยอมไม่ได้ซื้อพริกกินนะคะ พริกกะเพราโหระพามะกรูดตะไคร้ ไม่ได้ซื้อกินนะคะ ก็เลยไม่รู้ เขาบอกว่านี่แพงมากๆ อันนี้คือแพงที่สุดเลย เขาก็ว่ามาอย่างนั้นนะคะ ตำพริกกะปิก็ได้ประมาณ ถ้าคนกินเผ็ดๆหน่อยก็ประมาณ2 ครกก็หมดแล้วนะคะสำหรับพริกที่เขาซื้อมา ที่บ้านไร่วังพยอมเห็นเมื่อเช้านี้นะคะ บอกอะไรทำไมมันแพงขนาดนั้น เขาบอกนี่แหละ เพราะเราปลูกเองไม่ได้ เขาก็ถามบอกว่าที่บ้านเธอได้ปลูก พวกพริก นี้ขายไหมหรือว่าปลูกเพื่อ ไว้แค่กินอย่างเดียว ก็บอกว่ามีต้น เดี๋ยวจะเอามาให้ อันนี้บ้านไร่วังพยอมก็เดี๋ยวมาปรุงใหม่ ปรุงดินใหม่ให้เขาสมบูรณ์หน่อย แล้วเดี๋ยวก็จะเอาไปให้เขานะคะ สำหรับพริก นี่ค่ะ อันนี้เป็นพริก เขาเรียกพริกอะไรนะ มียี่ห้ออยู่นะคะจำไม่ได้แล้ว อันนี้ไม่ค่อยสมบูรณ์นะคะเพราะบ้านไร่วังพยอมไม่ได้รดน้ำเขาเลยนะคะ ปล่อยทิ้งเลยนะคะ ในช่วงหนึ่งนะคะนี่ค่ะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ เดี๋ยวบำรุงสักพักหนึ่งรดน้ำสักประมาณ ครึ่งเดือน15 วันนี่ก็รู้ผลแล้วนะคะ ว่าเขาจะงามหรือจะ เน่าตายเลยนะคะ วันนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่วังพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ